คำเตือนอย่ามาเล่น Ski ที่สวิตเซอร์แลนด์ช่วงเดือนเมษาถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ ด้วยความที่แขนะคะ มาเรียนเล่น Ski 3 วันที่ซานเฟ่เลยทำให้เจออุปสรรคเยอะมากๆ เกือบจะถอยล้มเลิกแต่เงินจ่ายไปเยอะก็เลยต้องอดทนจ้า ก็เพราะช่วงนี้นะคะ สภาพหิมะเริ่มละลาย ปลายเดือนมีนาต้นเดือนเมษานะคะ เป็นช่วงปลายฤดูหนาว อุณหภูมิสูงขึ้นทำให้หิมะเริ่มละลาย และอาจกลายเป็นน้ำแข็งในตอนเช้า หรือว่านุ่มเกินไปในช่วงบ่ายทำให้การเล่น Ski ไม่สนุกเหมือนในฤดูหนาว ความที่คุณภาพของ Ski แย่ลงนะคะ หิมะที่ไม่สม่ำเสมอ อาจทำให้การเล่น Ski ของเรานะคะ มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงขึ้น นี่ก็คือสภาพของแขจ้า
โอ้โหดูดิ
แถมอากาศในช่วงนี้นะคะ ก็ไม่แน่นอน เมษาเนี่ยเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านไปฤดูใบไม้ผลิอาจมีฝนตกบ่อยทำให้สภาพหิมะเลวร้ายลงด้วย คือมือใหม่หัดเล่น Ski นี่แขไม่แนะนำจริง ๆ ค่ะ ไม่เชื่อดูที่แขได้เลย
เล่น Ski 3 วันเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 3 วันนี้นะคะ แขจะเล่นเป็นหรือเปล่า ฮัลโหล
และนี่ก็คือครูคนสวยที่สอนแขเล่น Ski
สกีวันที่ 1 นะคะ 2 ชั่วโมงครึ่ง ทุกค
Everybody, Penke is going to ski ทุกคน
น
I say ทุกคน
โอเค good time to ski like a professional.
Go!
คือเล่นวันแรกนะคะ ก็จะได้basic ทั่วๆไป เล่นได้แค่ท่าเฟรนช์ฟรายกับพิซซ่าแค่นี้แฟนแขเขาก็มีความสุขแล้วค่ะ คือแฟนเนี่ยเขาอยากให้เราเล่น Ski ให้เป็น ก็เลยจ้างครูมาสอน งานเข้าเลยทีนี้ต้องเล่นเป็นให้ได้เพราะเสียดายตังค์
สกีวันที่ 2 สภาพอากาศวันนี้ก็คือหิมะตก อากาศอยู่ประมาณ-1 องศานะคะ สกีก็ต้องเรียนหิมะก็ต้องตก เห็นไหมคะทุกคนตอนนี้กำลังเข้าสู่เดือนเมษาอีก 3 วันนะคะ แขถึงบอกว่าช่วงใกล้ๆเดือนเมษาช่วงเดือนเมษาเนี่ยมันคือช่วงไบโพล่าอากาศเนี่ยมันเป็นช่วงเปลี่ยนผันฤดูนะคะ คือฝนตกได้หิมะตกได้ หนาวได้ร้อนได้เย็นได้เป็นไปได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเที่ยวในช่วงฤดูใบไม้ผลิมันก็จะเป็นทรงนี้แหละค่ะทุกคน หิมะตกฉ่ำอะไรก็ไม่รู้คืออีหยังวะมากๆเลยนะจ๊ะป่ะลุยมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ แต่ว่าก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะฮะฮะและนี่ก็คืออาจารย์ของเรานะคะนี่เรียน Ski วันที่ 3 เป็นยังไงบ้าง บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ยากที่สุดเลย เพราะว่า snow ตรงนี้มันกลายเป็นน้ำแข็ง พอมันเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันเล่นยาก มันต้องใช้แรงเยอะในการที่เราจะแบบว่าเบรกเล่นก็คือต้องใช้กำลังขาเพิ่มไปอีก แขแม่งแบบท้อเลยอะทุกคน วันนี้อาจารย์ก็พยายามสอนแต่แขก็ทำไม่ได้อะมันเหมือนมันง่ายมากเลย แต่ทำไมแขทำไม่ได้ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเลยอะท้อเลยอะทุกคน คือพอมันเป็นน้ำแข็งแบบนี้ดูดิ ดูดิมันโคตรเล่นยากเลยอะน่ากลัวมากสู้ไปด้วยกันค่ะ อาจารย์อยู่โน่นแล้วนะครูสอน Ski ไปโน่นแล้วค่ะ สู้ต่อ ชีวิตต้องสู้ ตอนนี้นะคะ แขเรียน Ski ครบ 3 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา Ski ให้ทุกคนดูว่า 3 วันที่เรียนมาเนี่ยมันคุ้มค่ากับเงิน 21,000 บาทหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ เลย
และนี่ก็คือสภาพ snow ในช่วงเย็นก็คือเล่นยากเข้าไปอีก เพราะคนเล่นมาทั้งวันนะคะ snow มันก็เลยฟูทางไม่เรียบเวลาเราเล่นนะคะ ก็จะขึ้นขึ้นลงลงเล่นยากแบบนี้แหละแต่เราพอเล่นได้แล้วนะคะ เราก็เลยไปได้จ้า ซึ่งตอนนี้ทักษะของแขที่เพิ่มขึ้นก็คือแขสามารถเลี้ยวสกีแล้วสกียังเป็นคู่ขนานกันได้นะคะ ซึ่งสมัยก่อนแขทำไม่ได้เลย และก็เล่นแบบที่ยากๆได้หมดแล้วทั้งที่เป็นน้ำแข็งทั้งที่เป็น snow ฟูแบบนี้ และถึงแม้จะชันเราก็ไม่กลัวแล้ว เพราะเรารู้วิธีลดความเร็ว ใครที่ตัดสินใจว่าจะมาเล่นสกีที่สวิตนะคะ แขแนะนำให้มาเล่นช่วงประมาณธันวามกรากุมภาแล้วก็จ้างคุณครูเลยค่ะ รับรองว่าเราจะ enjoy แล้วก็มีความสุขในการเที่ยวสวิตในช่วง winter อย่างแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างทุกคนการสกีของเรา โอเค let's go back home.